ที่ เก้า เดือน เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็วันนี้ก็กลับเข้ามาดูกราฟใน TradingView อีกครั้งนะคะ เป็นกราฟทองเนาะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้ทิศทางของเขาจะไปทางไหนนะคะ เราลองย้อนกลับไปดูผลงานจากการวิเคราะห์กราฟเมื่อวานว่าเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์ไว้หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวขอย้อนกลับไปดูใน Time Frame สิบห้า นาทีก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานน่ะถ้าหากว่าใครได้ดูคลิปเนาะในช่วงเช้า เราได้มองว่าในช่วงมันจะเป็นขาลง มองภาพรวมว่าคือเขาจะต้องเป็นขาลงของเมื่อวาน ทีนี้เมื่อเขาเป็นขาลงจังหวะเมื่อวานน่าจะอยู่แถวๆนี้ ทีนี้เราก็มองว่าเขาถ้าเขาจะลงเนี่ยเราจะหาจุด sell ที่ได้ดีที่สุดคือตรงไหน ที่ stop loss ไม่ไกลนะคะ ก็ใน time frame สิบห้า นาที ถ้าใครได้ดูนะคะจำได้ว่าเราตีไว้ตรงนี้ว่ามันคือ fair value gap แล้วก็มันจะมี order block อยู่ข้างบนนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตาม สอง ตัวเนี่ยค่ะมันเกิดคู่กันเท่าที่เคยเห็นมา แล้วก็เก็บสถิติมานะคะ ก็คือเขาจะเอาอยู่ แล้วเขาก็เอาอยู่จริงๆแหละ มาถึง สอง ครั้งนะคะ รอบแรกก็คือมาถึงเส้นกลางนะคะ แล้วก็ถ้าใครซื้อตรงนี้ได้ มา take profit ตรงนี้หนึ่งรอบ หรือถ้าใครวางออเดอร์ไว้ตรงบนนี้ อย่างเราวางออเดอร์ไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะได้เก็บได้ตัวนี้ แล้วถ้าใครมา take profit ตรงนี้นะคะ หนึ่งต่อหนึ่งก็จะได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้าหากไว้ก็จะได้ตรงเนี้ย อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยสองไม้เลย แล้วทีนี้อะไรเกิดขึ้นอีกบ้าง พอมาเป็นช่วงบ่ายของเวลาเราใช่ไหมคะ เมื่อวานที่เขาทิ้งลงมาใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง จะเห็นว่าเขาทิ้งแท่งแดงลงมา แล้วก็มีกลับขึ้นไปนิดนึง เขาจะสร้าง fair value gap ไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ ในใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าหากว่าใครได้ทันดูในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะหาจังหวะเข้าได้ในช่วงนี้ด้วย เพราะถ้าเราย่อยไปใน time frame ห้า นาทีค่ะ พอเราเห็นตรงนี้ปุ๊บ เราเข้าไปใน time frame ย่อยเลย เพื่อรอจังหวะของเขา ปรากฏว่าเขาก็มาจริงๆค่ะ เขาก็มาตรงนี้จริงๆ แล้วก็ทำสัญญาณการกลับตัวตรงนี้นะคะ ก็คือ Double Top หรือว่าเป็น M Pattern นั่นเองนะคะ แล้วก็ลงมา ถ้าหากว่าใครเห็น Double Top ตรงนี้เสร็จนะคะ แล้วก็มาเห็นสามแท่งยืนยันตรงนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม ตรงเนี้ยก็คือปิดคุมไส้ตรงเนี้ยว่าจะลงแน่นอน บางคนก็คือเข้าตั้งแต่ตรงนี้เลย เข้าตรงประมาณตรงนี้เลยนะคะ ตรงเนี้ยลงมาก็ประมาณสองอ่ะประมาณสองหกเนาะ เพราะทีนี้พอดูที่เข้าที่สองหกเสร็จปุ๊บ ตอนเราเข้าอ่ะ เราเข้าที่ time frame หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ เราก็ถอยกลับไปที่ time frame หนึ่งชั่วโมงอ่า พอเราถอยไปที่ time frame หนึ่งชั่วโมงปุ๊บ เราจะเห็นว่าเมื่อเราซื้อได้แล้วอะค่ะ เขาทิ้งแท่งแดงลงมาเลย ถ้าหากว่าใครซื้อได้ตรงนี้นะคะ ก็ถ้ามองเป้าสั้นๆเลยนะคะ ถ้าหากจะ ที พี อ่ะ ก็ตรงนี้ ก็ถือว่าได้เยอะนะคะ ถ้าหากว่าซื้อได้ประมาณตรงนี้เนาะ ประมาณ สองเจ็ด อะไรประมาณนี้ แล้วก็มา ที พี ตรงนี้ก็ได้เพื่อความปลอดภัย ก็ลงมาถึง หนึ่งสาม ก็ได้เยอะนะ แต่บางคนก็มาวางไว้ตรงนี้เลย ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเมื่อวานใครเล่นได้เข้าไม้ได้ทั้งสองที่นี้ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราลองมาดูของวันนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราดูภาพรวมในของ หนึ่งชั่วโมงก่อนเนาะ ก็ยังเป็นขาลงนะคะ ในตรงนี้เนาะ มองจากตรงนี้ก็ได้ ถ้า หนึ่งชั่วโมง ตรงนี้นะคะยังเป็นขาลง ก็คือ low high high ไม่ได้ทำ high ใหม่ ลง low แล้วก็ high high ไม่ได้ทำ high ใหม่ แล้วก็ลงมาที่ทำ low แต่ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นมันเหมือนกับว่าเขากลับขึ้นไป แล้วก็ลงมาใหม่ แต่ไม่สามารถทำ low ใหม่ได้ แล้วก็ขึ้นไป ตรงนี้จะมองว่ามันจะเป็น double top อีกครั้งหนึ่งไหม อ่า ถ้าถ้าเรามองแบบเผินๆแบบนี้นะ ว่ามันเหมือนกับเป็นเนี่ยค่ะ เป็นหัวนี้ แล้วก็ลงมาตรงนี้ แล้วขึ้นไป ติดตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ลงมาอีก เขาจะเป็น double top หรือเปล่า ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวทำไมเขามาติดในหนึ่งชั่วโมง ถ้ามองไปที่เขาติดก็ไม่ได้แปลกใจ เพราะตรงนี้มันก็เป็น order block เดิมที่เขาทำไว้ เขาก็มา test ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเรามองให้ดีคือเขาอะทางซ้ายมือ ตรงนี้ค่ะ ตรง low เดิมของเขาเนี่ย เขาก็มาติดตรงนี้เป็นไส้เทียน ตัวเนี้ยลงมาได้ลึกกว่า แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือ เขาไม่ได้สามารถที่จะคุมไส้เทียนตรงนี้ด้วยเนื้อเทียนได้เห็นไหมคะ แท่งแดงตัวเนี้ย มันมาลงมาต่ำกว่าของไอ้ไส้นี่ก็จริงนะ แต่ว่ามันขัดใจอยู่นิดนึงตรงที่ว่า เอ่อ ไส้เทียนเขา ไอ้ตรงแท่งเทียนเนื้อเทียนนะคะ เขาไม่สามารถปิดไส้เทียนตรง ตรงนี้ได้เนาะ เพราะนั้นน่ะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนช่วงอาจจะไซด์เวย์สัก สักพักหนึ่ง สักแป๊บหนึ่งหรือเปล่าในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราไปดูในช่วงสี่ชั่วโมงอะ ถ้าเราไปดูสี่ชั่วโมงจากเมื่อวานที่เรามองว่ามันก็คือขาลงแน่นอน แล้วเขาจะมาติดอย่างน้อยก็ต้อง order block ตรงนี้ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาเคยสร้างเป็นแนวต้านไว้ มันก็เป็นแนวรับ มันก็โอเค มันก็เป็นไปตาม ตามที่เขาควรจะเป็นนะคะ ก็คือมาเป็นแนวรับเนาะ แล้วก็เป็นไส้ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ อ่า ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นนะ พอเหมือนจะขึ้น แต่ก็ถอยออกมาลงมากลายเป็นเหมือน pin bar เนาะแท่งนี้ แล้วอันตัวนี้เปิดขึ้นไป แต่ก็ไม่สามารถคุมไส้ได้ ปัจจุบันเป็นแท่งแดง ถ้ามองภาพใหญ่ใน time frame สี่ชั่วโมง เราก็ยังมองว่ามันก็ยังเป็นขาลงอยู่นะคะ ถ้าเรามองแต่ตรงนี้ลงมาก็ยังเป็นขาลง เพราะเขายังทำ low ใหม่เรื่อยๆ ถ้าเขายังเป็นขาลงต่ออย่างวันนี้ถ้าเขาลงต่อเขาจะไปไหน ก็คือสั้นๆเลยอย่างน้อยที่สุดเขาก็น่าที่จะมาถึงตรงนี้ข้างล่างนี้ เอาแบบสั้นๆเลยนะคะ คาดว่านะ ตาม ตาม ตามโครงสร้างที่เขาทำตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าให้มองก็น่าจะมาถึง เจ็ดสาม ได้ แล้วก็จะมาติดตรงนี้อีกทีหนึ่งตรงเนี้ย ซึ่งก็จะเป็นแท่งแดงตรงเนี้ยเป็น order block ของเขา นะคะ ตรงที่เป็นฟ้าเขียวข้างล่างเข้มๆนี่นะคะ ก็น่าจะมาติดตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ทีนี้เราลองไปดู สิบห้า นาทีสิ ตอนนี้ลืมดู อาร์ เอส ไอ ถ้าจะมอง อาร์ เอส ไอ นะคะ ไม่ว่าจะเป็น time frame สี่ ชั่วโมง ก็อยู่ใต้เส้น ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมงล่ะ หนึ่ง ชั่วโมงก็ยังใต้เส้น ห้าสิบ อยู่ ทีนี้เราลองไปดูใน time frame สิบห้า นาที สิบห้า นาทีก็ใต้เส้น ห้าสิบ เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ สิบห้า นาทีทำก็คือเกิดสัญญาณตรงนี้ divergence เห็นไหมคะว่า อาร์ เอส ไอ ของเขาอ่ะ มีการยกขึ้นแต่แท่งเทียนกลับลงมา ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็เหมือนเขาจะลงมา ถ้ามองไปตอนนี้ใน สิบห้า นาทีก็เหมือนการไซด์เวย์อยู่ เขาไซด์เวย์ตั้งแต่อยู่ตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้เนาะ ตอนนี้ก็ยังไซด์เวย์อยู่ แต่ว่าวิ่งอยู่ข้างล่าง กรอบล่างของเส้นไซด์เวย์ตรงนี้ เดี๋ยวก็คงต้องรอดูให้เขาเบรกออกมาก่อนนะคะ ว่าเขาจะไปทางไหนนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ายังไม่ตัดสินใจว่าจะไปทางไหน แต่ถ้าหากว่าให้มองใน time frame ใหญ่ ใน time frame สี่ ชั่วโมง ก็คาดว่าเขาก็น่าจะลงมาต่อ ลงมาต่อ ถ้าเขาจะลงมาต่อก็อาจจะถึงตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเขาไม่ลงล่ะ ถ้าเขาจะย้อนกลับไปเขาจะไปที่ไหนได้บ้าง ถ้าใน สี่ ชั่วโมง ถ้าเขาจะย้อนกลับไปก่อน เขาก็มี Fair Value Gap เอาใน สี่ ชั่วโมงนะคะ ก็อยู่ตรงนี้เลย ของ สี่ ชั่วโมงมี Fair Value Gap ตรงนี้ แล้วก็มี Order Block อยู่ตรงนี้ข้างบน ตรงนี้ ถ้าเขาจะก่อน ถ้าสมมติว่าเขาจะตัดสินใจขึ้นไปก่อนจริงๆนะคะ แล้วก็กลับลงมา ก็น่าจะเข้าไปอยู่แถวๆนี้ แต่ตอนนี้ถ้ามองตรงนี้นะคะ ก็คือในภาพเวลาสั้นๆนะคะ ใน สิบห้า นาทีอย่างเมื่อกี้เนาะ ก็คือเขาก็ยังไซด์เวย์ออกไปอยู่ ยังไม่มาไม่ไปไหนนะคะ ก็ถ้าใครจะเข้าเล่นวันนี้ก็ลองดูดีๆ ดูสัญญาณให้ชัดก่อนนะคะ แล้วค่อยเข้าเนาะ แต่ถ้าเป็นภาพใหญ่ก็ยังมองว่าเขาก็น่าจะยังลงมาอยู่นะคะ อาจจะมาถึงตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ติดตรงนี้ ถ้าเราถอยไปดูในภาพของ Day ล่ะ ถ้าเรามองในภาพของ Day ตอนนี้นะคะ ก็คือ อ่ะ เหมือนทำลงมาละ เห็นไหมคะ ในภาพของ Day ก็คือจากตรงนี้ลงมามีการกลับตัวขึ้นไป แต่ไม่ได้ทำไฮใหม่ แล้วก็ลงมาต่ำกว่าโลเดิมเหมือนทำโลเดิม ภาพใหญ่ของ ภาพใหญ่ของ Time Frame Day นะคะ ก็ยังเป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่าตอนเนี้ยก็คือเขาก็น่าจะลงมาก่อน ทีนี้ถ้า Time Frame Day เขาลงมาเขาจะติดตรงไหน เดิมเขาก็เลยมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าเขาจะลงมาอีกครั้งเขาก็น่าจะมา test ตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้าเป็นใน Time Frame Day เนาะ ถ้ามองใน Time Frame ใหญ่ก็มีแนวโน้มว่าเขาน่าจะลงมาก่อน แต่ว่าก่อนที่เขาจะลงมาอย่าลืมว่าเขาจะมีโครงสร้างเล็กๆอยู่ภายในเนาะ อย่าง Time Frame สี่ชั่วโมงเนี้ย ใน สี่ ชั่วโมงแท่งนี้ ถ้าเราถอยลงมาที่ สิบห้า นาที เราจะเห็นว่าเนี่ยเขาก็ยังมีโครงสร้างที่อยู่ภายในระหว่างช่วง High เดิมกับ Low เนี่ย ช่วงเนี้ยที่เขายังจะวิ่งไปไปมาไปมาได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าตอนเนี้ยเขาจะลงเลยทันทีไหม ก็ ก็ยังบอกไม่ได้ หรือเขาจะกลับขึ้นไปเก็บตรงนี้ก่อนแล้วถึงค่อยจะลงมาใหม่ เพราะนั้นก็ลองดูสัญญาณดีๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไม้เนาะ ถ้าหากว่าใครชอบการวิเคราะห์กราฟแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เช่นเดิมนะคะ ช่องนี้ไม่ได้แบบว่าชักชวนให้มาเทรด หรือว่ามาเข้าโบรกไหนนะคะ แต่ว่าเราจะมาวิเคราะห์กราฟด้วยสติ แล้วก็ทุกครั้งในการออกไม้นะคะ เราก็จะมีการวางแผนกันก่อนนะคะ